น้องสิง ยินบ่ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ข่อยเอิ้นน่ะ อืม เออ สบายดี เป็นได้ไดน้อง ฮะ
กินยาแล้วนอนนะ
กินยาแล้วนอน ง่วงบ่
ง่วงนอน
กินยาแล้วง่วงนอนบัดนี้ กินยาแล้วง่วงนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินยามันมีแต่อยากให้นอนแม่นบ่ ยาหยังเจ้ากินมื้อนี้
รายเรียกว่าทำบุญแล้วยังบ่ได้จบคลิป
ฮะ ยาหยัง
ยาตัวเก่า
ยาตัวเก่า คือว่าปวดหัวบ่ ปวดหัวบัดนี้ เช้าแล้วบ่ปวดหัว
แต่ว่ากินยาแล้วลุกบ่ขึ้นนะ
ฮะ
กินยาแล้วลุกบ่ขึ้นบัด
กินยาแล้วลุกบ่ขึ้นเอ้าสร้างว่าอะไรกินยาแล้วลุกบ่ขึ้น <laughs> ตอนนี้สิลุกขึ้นเนาะ ลุกบ่ขึ้นนั่งบ่ได้บัดนี้ มันเป็นจังไดคือว่านั่งบ่ได้
อยากนอน
อยากนอน กินแล้วมีแต่อยาก เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ยังปลอดภัยคือเก่าพี่น้องเอ้ยนึกว่า มามื้อนี้สิเปิดหลังคาไปแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน ยังค้างอยู่บ่นี่เนาะ
ยังหลายตัวในเจ้าเด้อ
พอโถ มันยังค้างอยู่มันคือบ่ไหลไปวะ เนาะพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีมันบ่มีอย่างเงี้ย
สำหรับมันขาดได้นี่เนาะ
เจ้าไปกายบ่ซั่นที่ลงมาทางนั้นได้
ต้องได้ยู่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว จังมานอนตะงอดอยู่บาดนี้เนาะ น้องสิง น้องสิง อ้าว มิดจีรีบาดนี่ มานอนรับคักแท้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ตีงเลยบาดนี้ น้องสิง น้องสิง ยินบ่ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ข่อยเอิ้นน่ะ เออ สบายดี เป็นได้ไดน้อง ฮะ
กินยาแล้วนอนนะ
กินยาแล้วนอน ง่วงบ่
ง่วงนอน
กินยาแล้วง่วงนอนบัดนี้ กินยาแล้วง่วงนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินยามันมีแต่อยากให้นอนแม่นบ่ ยาหยังเจ้ากินมื้อนี้
รายเรียกว่าทำบุญแล้วยังบ่ได้จบคลิป
ฮะ ยาหยัง
ยาตัวเก่า
ยาตัวเก่า คือว่าปวดหัวบ่ ปวดหัวบัดนี้ เช้าแล้วบ่ปวดหัว
แต่ว่ากินยาแล้วลุกบ่ขึ้นนะ
ฮะ
กินยาแล้วลุกบ่ขึ้นบัด
กินยาได้ลุกบ่ขึ้นเอ้าสร้างว่าอะไรกินยาได้ลุกบ่ขึ้น <laughs> แต่ที่สิลุกขึ้นเนาะ ลุกบ่ขึ้นนั่งบ่ได้บัดนี้ มันเป็นจังไดคือว่านั่งบ่ได้
อยากนอน
อยากนอน กินแล้วมีแต่อยากนอนบัดนี้ อ๋อ เป็นจังไดอาการเจ็บท้องเจ็บหัวเจ็บหาง โอเคอยู่บ่ มีหม้องใดเจ็บแน่ เจ็บหม้องใดก็บอกได้บ่เนาะ ตอนนี้ มีหม้องใดแน่เจ็บหม้องใดแน่ ฮะ ท้องเป็นจังไดท้อง
มันไม่ท้อง
ฮะ
นี่ได้มือ
ไม่เจ็บอยู่บ่ ยังเจ็บอยู่พี่น้องเนาะเป็นจังได เจ็บแฮงบ่หรือว่าแบบ ยังแบบพอดีหุ้มๆหน่อยหนึ่ง
พอ เรานะ
มันเป็นมันพอทุเลาแล้วแบบว่าบ่เจ็บถึงขั้นแบบว่าเจ็บแฮง เจ็บพอทุเลาแล้ว ก็ถือว่าห่วยลงอีกเนาะห่วยลงแล้ว ถูกอยู่ว่ามันบาไอ้ยาที่ว่าบ่าวซื้อมาให้น่ะถูกบ่กินแล้วก็มีแฮงท้องอยู่บ่ เจ้ากินอยู่บ่เช้านี่
กิน
ยาตัวเป็นน้ำบ่เจ้ากินที่ว่ากินยาตัวใด
ไปน้ำกิน
ตัวน้ำก็กินตัวมีก็กินบ่ กินตามที่ว่าบ่าวบอกน่ะบ่ มันก็พอทุเลาอยู่เนาะ มันก็สิค่อยเซาไปเรื่อยแหล้วเนาะเอ้ยคำว่านั่นก็เพราะว่าเราเป็นกระเพาะนี่มันบ่ได้เซามื้อหนึ่งมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ใช่นี่ก็เคยเป็นอยู่นะถ้าเรากินยานี่มื้อเราเจ็บแรกๆนี่เจ็บแฮงกินยาก็พอได้ทุเลามื้อที่สองมาก็ยังรู้สึกได้ มื้อที่สองมาก็ยังรู้สึกได้ว่าเจ็บ แต่ว่ามันบ่พอสิได้แบบว่า นั่นน่ะนะพี่น้องมันสิหายขาดเลยก็บ่นะมันต้องแบบค่อยเซาไป พี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าคันว่าคือว่าเซาก็สิพาไปเบิ่งที่เบิ่งทางไหมว่าคือยังฉันไปบ่ได้ดอกเนาะ ให้เซาเจ็บท้องก่อน พี่น้องเอ้ย สร้างเป็น
ไถนาไว้2 มื้อบ่ยอด
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
อ่า กินได้สองสามคำ
กินได้2-3คำกินข้าวแบบใดมื้อนี้ ไอ้นี่บ่ ต้มมีอีกแหละ นี่จะน้องมันยังนี่ ปลากระป๋องบ่ ปลากระป๋องต้มมี โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่เนาะ โอ้น้ำได้นี่ พอมันสิโอ้ มันค่อยสิสุกอย่ามันขาดได้นี่ เด้อเด้อเด้อน้องเด้อ เด้อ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  เอาเบิ่งเบิ่งเด้อน้องเบิ่งเบิ่งแข่งกันล่ะ พออีสุกออกก่อนนี่ <laughs> จังหน่อยมันสิเอ็นว่าขาดอีกเด้ออีกเด้อ เด้อ น้ำโตนเด้อ เอาจะเป็นขาดเนาะ
สวัสดีกำลังจะสอด
เอา โอ้โธ่ อย่ามันขาดแล้วข่อยก็ได้พูดน่ะตรง <laughs> โอ้
โอ้ยก็นำวน
เออพี่น้องเอ้ย
วันแรก โอ้ตั้งแต่อยู่มา เฮ้ย
เออหัวละตรงน้ำไว้ก็หลายเติบอยู่ได้เนาะ บ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้ ฝนตกแห้งบ่คืนนี่เนาะ แห้งบ่
แห้งเติบ
เออแต่ว่าบ่ได้หัวได้หยังเนาะ
บอลเก็บนะ
เออใครแน่อย่าบ่ได้หัวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งไปเอา
<laughs> เออ ใครแน่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตกเนาะเอ้ยใครแน่แต่เพิ่นบ่หัว
นี่เพิ่นก็
หมายคือว่าไปทางขาดนี่ก็แล้ว <laughs>
หัวอยู่เนาะเอาสบายดีสบายดี
โอ้จักสิว่าแนวใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่
ก็ค่อยเซาไปแหล้วคือว่าเจ็บหัวบ่ เซาแล้วแม่นบ่เจ็บหัวบัดนี้
กินยาเอา
กินยา มันยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้
โอ้นี่เลย
หลาย
หือ
น้ำลายดินี่
เฮ้ยยังอยู่ด้วย
โอ้ เนาะ
ยังไงเนาะ
โอเคซิงนี่
โอ้ดีจ้อยค่อย
เอ้ย
เจ้าว่าเกลือค่อยออกแห้งบ่ได้ออกบ่ได้
หลายคู่หลายคนมาหามื้อนี้กันเนาะ
บ่น้ำได้บ่
อาบน้ำบ่เช้านี่
ยังบ่อาบ
บ่ได้อาบบ่
สองแผ่นได้บ่จิตเอ้ย
เพิ่นเอาจักหน่อยก็ดีดอกน้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่ามุง
เพิ่นก็ค่อยดีค่อยเซาไปหั้นแหละ
ไปทางอันน่ะ
มุงกวมไปเลยติ
จักมื้อแล้วบ่เป็นนี่สองมื้อแล้วจักสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะ
ถือว่า กับตกอีก
สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเข้าหน้าฝน
พยายามกินข้าวหั้นแหละเด้อกินข้าวหลายๆมันก็ค่อยเซาไปเองดอก
แบบดีๆเดี๋ยว เอาบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยจำนี้นะ
อาหารการกินก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ยังอยู่ในกินเพิ่น
โยดลง
ก็ยังหลายอยู่เนาะเพราะว่าเราซื้อมาก็เพิ่นก็บ่ได้กินแบบว่านั่นปานใดหั้นนะ
เบิ่งๆเสียหาเลาะ
แต่ว่าความอยู่ความกินเพิ่นก็ยังโอเคอยู่
พี่น้องเด้อ วันนี้ทางเอง
เนาะ
มา เพิ่นกับทาง
เป็นจั่งใดก็บอกได้เด้อ เจ็บแรงหรือว่าเจ็บค่อยก็บอก เราก็จั่งสิช่วยได้ทันหรือว่าพาไปหาหมอ
ที่ลูกเป็นยัง
คันคือถามแบบว่าลักษณะแบบคือแบบเจ็บแหน่บ่เจ็บแหน่บัด เราบัดบ่ได้ไปก็อีกอย่างก็กับนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องได้ฟังเบิ่งก่อน
เมื่อวานไถไว้ ไถไว้ให้ใหญ่นึงว่ามื้อเช้า
เนาะ
ข้าแต่หยอด พอมัน
ฟังอาการไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ฝนตกมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปแล้วว่าซั่น
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะก็เช้ามื้อเช้า
หยุดงานสองมื้อหยุดงานสองมื้อแล้วมื้อ
น้ำก็ถือว่าไหลแรงอยู่เด้อผม
นี่มา
เป็นร่องไปเลย
แต่ว่าเราหยอดก็หยอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีน้ำหั้นนะ มีแต่ว่าให้มันแห้ง หาสิ่งมาตก2-3มื้อ หยอดได้อยู่ มีแต่สิหว่านเอาได้บัด
ว่าเอาว่าเอามีแต่เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิลงไป
อยากนอนเพิ่นว่าเนาะ
หว่านกล้าอยู่หน้าลุ่มพี่น้องเนาะ
กินยาบัดกล่อมนอนบาดนี้
หว่านอยู่หน้ามื้อที่ผ่านมาหว่านอยู่หน้าเทิง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พูดได้พี่น้องไปฟังเบิ่งมื้ออื่นจะได้หยุดงานอีกก็คือเอา
ไปซะมีแต่ว่าให้ทางน้องเพิ่น
เนาะมาเยี่ยมมายาม ทางอ้ายสิงเพิ่น
พักผ่อนไปก่อนเนาะเราก็ไปทักทาย
เนาะเป็นจังได ว่าซั่น
อันนั้นก่อนบัดนี้เพิ่นมาได้คู่ได้คน มีไผแหน่มามื้อนี้เนาะ
เดี๋ยว
มาเยี่ยมยามทางน้องสิงห์เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
มา
อาการเพิ่นก็ยัง
เป็นจังไดว่าซั่นเนาะ
รอติดตามเบิ่งอยู่
รอดบ่เนาะฝน
เนาะ โอ้
คืนนี้ว่าซั่นนะเมื่อคืนนี้
ย ก็เรื่องงบก็ยังคือเก่าหั้นแหละน้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้พอเด้อก็ได้30,000นั่นแหละ
แฮงอีหลีเด้
บ่ได้ถ้าว่ามีข่าวๆจั่งใดก็สิเพิ่มเติม
เนาะ
จั่งสิบอกเพิ่มเติมต่ออีกเด้อ
ไปกันเลย
พี่น้องเอ้ยรอติดตามเบิ่งหั้นแหละ เนาะ
เนาะ
พี่น้องเอ้ย เฮ้อ
เอา
ไผนี่
สบายดีสบายดี
<laughs> สบายดี
ไอ้นี่ติ
ฮะ
โอ้ยผมบ่ได้มางานสองมื้อก็ลืมเนาะ
ลืมแล้วเนาะ บ้านนี้คือเห็นไปไทยให้ไทยหน้าหูเนาะ
โอ้มื้อนี้ฝนตกไปซื้อมื้อนี้ยัง
ได้หรือบ่ สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีฝนตกไปซื้อมื้อนี้นะ
เอาหยอกกันได้ซื้อพอได้หัวเนาะกันสิเฮ็ดคือคนรู้จักกันเนาะโอ้ยมันก็บ่ม่วนแล้วว่ะเนาะ
ม่วนบ่บัดนี้
ม่วนแต่ได้หยอกกันเด้ <laughs>
โอ้ยเนาะ เป็นจังไดเปียกเบิดแล้วบ่
ก็บ่เปียกเด้
บ่เปียกบ่
โอเคอยู่
โอ้คือเห็นน้ำอ้าลงเสียเนาะ
น้ำอ้ายอยู่หั่นมันบ่ได้ซอดเด้ แล้วก็ยังนอนอยู่หั่นแหละบ่จิตเลยไปถามไทยแล้วบ่
โอ้ซื้อมาให้เราอีกก่อนจักแผ่น
ซื้อหยัง
ซื้อไปยางอีกแผ่น
บ่ซื้อก็ได้ดอก มันบ่ได้หัวเด้
เอาป้องกันนี่จ้ะป้องกันฝนดี
โอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังดอก
หลายแผ่นยังดีว่าซั่น
เจ้าก็ซื้อมาเมื่อมาดอบหน้าเด้อ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
ผมบ่แซ่นซื้อมาสองอันนาทีบ่
<laughs> เออจะซื้อมาสองแผ่นสามแผ่นเลยเจ้าก็ซื้อมาเพิ่มอีกก็ได้
ค้นหาเบิ่งเงินในถุงก่อนนะ
เออ เออ
พี่น้องเอ้ยก็ดี
ตัวมาหลายคู่หลายคนอยู่มื้อนี้เนาะ
สวัสดีเด้อเนาะ
บ่แอนบ่สาดี เฮ้อตั้งเด้อบ้านนี้
ตื่นมาก่อย
<laughs> เออสาบุญสามีนาเนาะ
มาหา
บ่ได้ไปไถนาอีกว่ามื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
เออบ่จิตนี่
พักผ่อนก่อน
ต้องเพิ่มอีกขึ้นอีกเด้อเพิ่มค่าขึ้นอีกเด้อ
ก็ยังเว้าอยู่ ยังเว้าอยู่แต่งเอาเมียหา40
เอาให้คุ้มไปดิ
ล้านใส่เป็นคุ้มวะ
<laughs> เนาะ โอ้บ่ได้ยินเลย
ใส่คุ้มวะ
โอ้ยเนาะ
ทาง ไผไห้ไผหน้าวะ
คักแน่ดีว่าจิตดี
ทางขาดทางหยังวะ
พอแต่งอยู่ได้เนาะ
เออ เออ
ต้องเพิ่มอีกได้
หาใช้ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ เออ
โดยฝนตกนะ
บ้านก็ใช้ได้แล้วบ่
ยังหลายอยู่ หากวานใดสองได้ให้
กำลังเริ่มไผก็กำลังเริ่มนะเนาะ
แม่
ช่วงบางนึงนี่มันแลดไผก็บ่อยากเฮ็ดได้เนาะมันแดดนะ
โดย
มันก็บ่อยากคือปานใดมันตกขึ้นมาสิมันก็
ว่านี่แห้งฮ้อนคักว่านี่
อ่า เมื่อวานนี่สงัดอิงปิ้งอยู่เมื่อวานนี่
แม่ แม่นว่าสิไปหยอด
เออ ได้จะก็ไปหาเฮ็ดหยังถ่าแถวนี้ก็ได้นี่
ข้อยก็ว่าอยู่ได้อยากได้เห็ดปวกมือแกงอยู่
เฮ็ดออกบ่ดอนนี่เนาะไปซะสามีนะเข้าป่าเฮา
เออ
มันเคยเตรียมมาเมียบ่
ว่าสิหยอดอยู่แต่เช้านี้แต่ว่าฝนตกน้ำหลาย
เออ เออ น้ำมันไหลรอให้น้ำบกก่อนมันบกไวอยู่ดอกน้ำยามนี้นะแต่ขนาดฝนตกอีหลีดอกก็ยังบกเขาเดียวก็บกเนาะ
เพราะว่ามันหยอดก็ประมาณ 2-3มื้อเลย
มันบ่ได้คือ ดินมันยังบ่ได้
คือเดือน 9เดือน10ได้เนาะ
ดินมันยังบ่ทันได้อิ่มน้ำคักปานใดดอกส่ำนี้ก็ยังบกไวอยู่
แม่น แม่นบุกเป็นบุกวะ
บกเป็นบกเนาะ
โดยโดย
แล้วไวๆ
โอเค
ทางสบุญมามื้อนี้ถือว่า ต่างเราได้ข่อยคำว่าสบุญต่างดีใจไว้ท่าได้คำว่าสบุญมาน่ะ
ต่างบ่
โอ้ยเนาะ
ข่อย เห็นมันม่วนข่อยเลยอยากมานำเจ้าโอ้ไปทางนั้นคือเป็นตาม่วนแท้เขาว่าข่อยก็เลยว่านำบ่แสนก่อนเขาว่า
เอ้ ยเนาะ
<laughs> ตอนนั้นเจ้าไปบ้านตู้โจยข่อยก็นำไปวันนี้เจ้ามาพี่ข่อยก็นำมา
เยอะเนาะ เออ เฮ้ยดีใจได้คันเห็นทางสบุญเพิ่นมาในพี่น้องเนาะ
แนมบ่แสนก่อนค่ะ
พอสิได้อัน เงินซื้อดินพอสิได้พอไว้แน่นะ
โอ้
ก็สิว่านี่
<laughs> ยังบ่ได้ซื้อบ่ข่อยว่าเจ้าซื้อแล้วได้
ยังอยู่ไหนยังบ่ทันพอได้จ้ะบุญ้
โอ ยังบ่ทันพอ
ก็ได้งบ 30,000 บาท
ก็ได้งบ30,000
แม่นเพราะว่า ดินน่ะมันอยู่ ในราคา 50,000 ปลาย
ซื้อแถวใดแถวใดบ่แสน
53,000นี่แหละ ฮะ
ซื้อแถวใด
ดินที่เฮาไปเบิ่งน่ะ มันอยู่นี่เด้ใกล้ๆนี่ อ๋อเสียงรถแท้
มาอยู่บนทาง
เนาะ
ทางเนี่ย
เนาะฝนตกฝนนี้โหจักไปไทยหั่น
เสียงรถก็สะอื้นติ
เออสะอื้นเพราะรถบัดนี้บ่โต
ในราคาดินเพิ่นน่ะรวมทั้งเบิดเท่าใดก็
ลินตัวที่ว่าพาน้องสิงห์เพิ่นไปเบิ่งมื้อนั้นน่ะ 53,000
โอ้
53,000แต่ว่าเพิ่นว่า 60,000 ตะกี้น่ะบัดนี้
ลดลงมา
เพิ่นลดลงมาให้ 53,000นะแต่ว่างบเฮาก็ยังบ่ได้พอ
โอ้
แต่มันก็มีหลายหม้องอยู่สิไปเบิ่งอะนะ แต่ว่ามันอยู่ในราคาหลักเดียวกัน แต่ว่าเฮาให้เงินเฮา ฮอดหลักห้าก่อนแล้วจังสิค้นคว้าเบิ่งอีก
ตอนนี้ได้ 30,000เนาะ
ก็ได้ 30,000 ถ้าว่าบ่มี
โอ้ข่อย
ผู้ใดสมทบเข้ามาเพิ่มเติมอีกก็ เฮาก็สิซื้อส่ำ
ส่ำงบเรามีเนาะ
ก็สิหาส่ำงบนั่นแหละคันว่าคือว่าบ่มีอีหลีหั้นนะ
กว้างส่ำใดอันราคานี่น่ะบ่แสน
มันบ่มันแตกต่างกันน่ะนะสะบุญ
อ๋อ
คือหม้องนี้ว่า15คูณ20 53,000เนาะมาอยู่ในบ้านพุ่นบัดเพิ่นก็บอกว่า20คูณ20 50,000บัดคืออันอยู่ใกล้ใกล้พ่อน้องอึ่งน่ะเด้ ใกล้พ่อน้องอึ่งน่ะดินตอนนั้นน่ะ แต่ว่าก็ว่าใกล้ก็คือบ่ใกล้เด้พี่น้องมันก็ไกลเติบเด้เนาะเฮาขี่รถไปนี่พุ่นเด้
แม่นๆ
ทางเข้าไปพู้นย้านว่าเราบ่คุ้นเคยกับสถานที่ตัวนั้นส่วนหลายเราบ่
เราอยู่แถวนี้เนาะแถวบ้านเรา
ชินเคยกับตัวนี้ แม่นน่ะนะ แต่ตัวนั้นน่ะ30คูณ30
เออๆอยู่บ่อนพ่อน้องอึ่ง 30คูณ30
แม่น ต่อกันเลย ดินกับพ่อน้องอึ่งน่ะคือเรือนพ่อน้องอึ่งอยู่นี้แล้วก็ต่ออันออกมาเลย
พ่อน้องอึ่งเลย
อ่า
อ๋อ
สะบุญถามมึงแล้วเมื่อวานนี่ว่ายังอยู่แล้วว่ะสะบุญบ้านนานะเราถามเราโทรไปถามมึงว่ายังอยู่แล้วว่ะเราว่าสิเอาก็เข้าไปเบิ่งแล้วว่ะหรือว่า
โอ้ อ๋อๆๆๆ อืมๆๆ อืม
เราก็ต้องพาเราไปเบิ่งพร้อมนะย้านว่าเราอัน
โดยว่าเรามักบ่หรือว่าเราอยากอยู่หม้องใดเนาะ
อ่า แม่นเราก็ต้องถามเราก่อนน่ะนะ หากเรื่องเหมาะสุดนี่ก็ หากต้องอิงตามเราอะนะต้องเบิ่งซะก่อนเราก็พาเราไปเบิ่งตัวจริงซะก่อน
โดย
คือตอนนี้ก็ เราแบบว่าเราแบบบ่มักอยู่ใกล้คนบัดนี้คนหลายซี้นะ
บ่อยากอยู่โอ้เราอยากอยู่แบบเงียบๆเนาะ
เออ แม่นเราก็อยู่แบบซี้แหล้วนี่คันแบบนี้เราอยู่แบบซี้
อืมมันสบายใจเราว่าซั่นซะ
เออ เราอยากอยู่แบบซี้นะ
อืม
<laughs>
เอาตามเรามักกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั้นแหละเนาะ
อา มันก็อยู่ในหลักห้าว่าซั่นซะ
โอ้หลัก 50,000เนาะ
ดินน่ะ 50,000อยู่ในบ้านก็50,000คือกันน่ะนะ
โดย
แต่ว่ายังบ่พอก็ผู้ใดถ้าว่า บ่มีแบบว่างบสมทบเข้ามาเพิ่มเติมเราก็สิได้ค้นคว้าใหม่บัดนี้นะแต่ว่ามีฮอด50,000เราก็จั่งสิค้นจั่ง้สิปรึกษากันเบิ่งบัดนี้ว่าสิซื้อ
โดย โอ โดย
ตอนใดหั้นนะ
ตอนนี้มีแล้ว30,000เนาะ
แม่นๆมี 30,000บาทแล้วยังขาดแต่20,000ปลาย23,000นะคันสิเอาตอนนั้นน่ะ
โดยถ้าว่าทั้ง
คันสิเอาตอนดินตัวนี้ก็ยังอีก20,000
โดย
23,000 ให้แม่นพอ
อ๋อขาดอีก 23,000เนาะ
แม่น
ถ้าว่าทางข้อยมีหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ข้อยเพิ่นแม่ข้อยก็สิบอกดอกเด้อ
โดย โดย
ข้อยก็เข้ามาเบิ่ง
ก็สมทบกันนั่นแหละเนาะทางใดมีก็ดีพี่น้องเนาะช่วยกัน
ช่วยกันเนาะ
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะก็ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็แฮ่งดีเนาะ
โดย
เป็นไดซะเรื่อง
ฮะ
ทางอันบ้านอ้ายแก้วน้องอาเบย
ก็
บ่ได้ขึ้นไปหลายมื้อแล้วข้อยก็
แม่นบ่ไปอยู่เมื่อวานก็
<laughs> เอ่อ
เห็นที่แรกก็ทางบ้านบ่าวแก้วก็เห็นว่าสิยกแล้วเพิ่นว่าหาของกินบ่ทันบ่หรืออิหยังหั้นแหละเพิ่นก็เลยโจะ
เอ้า
เลยหยุดว่าซั้น
หาของกินบ่ทัน
แบบแนวกินแนวอยู่นี่ล่ะว่ากับบ่ได้มื้อได้ยามบ่หรือว่าจั่งใดข้อยก็
อืมหมายว่าเพิ่นเตรียมไว้
โดยเพิ่นบ่ทันได้กะเกียมอิหยังประมาณนี้
เออ แล้วบัดนี้ทางใดก็ดำเนินการยกเสาเรือนเสาชานให้เพิ่นค่าซุมค่าสร้าง
ทางเบาหล้าล่ะวะข้อยก็มีสมทบนำเพิ่นมีแต่อั่น ฮาโลซิ่งกับไม้48 กับแป้นข้อยก็ได้ข้อยมี
อ๋ออลูซิ่งกับไม้48กับ
โดย
แป้นบ่
แม่นกับไม้48
อ๋อไม้48เนาะ
โดย
อื
ว่านี่เข้าไปอยู่ว่าเพิ่นสิเอา
ม เสานี่ได้แล้วบ่เสาตั้งเด้
ได้แล้วได้เบิดแล้ว
อ๋อเสาก็ได้แล้วเนาะโอ
เพิ่นก็คือ้สิได้แหล้วเพราะว่าคันว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเอามาเด้เพิ่นเฮ็ดหม้องเฮ็ดหยังไว้เบิดแล้ว
อื
มีแต่หามื้อหายามเพิ่น
ม อาๆแสดงว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะก็น่าจะนั่นอยู่มั้งเนาะ
โดย โดย
เรื่องเรือนเรื่องชานเพิ่นก็
โดยคือเรือนของน้องอาเบยนี่ก็ข้อยกำลังสั่งไม้สั่งหยังอยู่
ก็รอฟัง ฟังเบิ่งเนาะเพิ่น
โดย
ค่าเดือนหยังเพิ่นก็สิแจ้งในคลิปเพิ่มเติมอีกเนาะมีหยังก็เนาะ
โดยคือทางเรือนน้องอาเบยนี่ก็ค่าสร้างเพิ่นรวมเบิดอันเฮาเฮ็ดข้อยถามเบิดแล้วน่ะ20
อา
ล้านทางผู้ใหญ่ข้อยเพิ่นว่าตกลงเฮ็ดอยู่
โอ้20 ล้านบ่
โดยแม่น20 ล้านแบบเฮารวมเบิดเลยแล้วเบิดเลยทั้งลุ่มทั้งล่างจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อ20ล้านเนาะ
โดย
บัดเรือนเนาะอ้ายแก้วเด้
เรือนแก้วน่ะ15 ล้าน
อื
คือเรือนอาเบย20 ล้านนี่แบบว่าทั้งก่อทั้งลุ่มนำแหน่
ม มันได้ก่อทั้งรุมนำเด้เนาะ
กับข้อยก็บ่ได้เลี้ยงข้าวเพิ่นหั้นนะเพราะว่าเราบ่ได้ไปตลอดหั้นนะ
โอ้ แม่นๆๆเพราะว่าเราบางสิ่งบางมื้อบางวันเราก็บ่ได้ไปแม่นบ่ล่ะเนาะ
โดย โดยแม่นข้อยแบบว่าคุยขาดเลยเพราะว่าทางน้อง
อา มื้อใดเราไปเราก็ซื้อ
แม่น
ไปต้อนเพิ่นเป็นเรื่องธรรมดาตัวนั้นเนาะ
โดย โดยเราต้อนอยู่ตัวน่ะ
อา ก็คือว่ามื้อใดเราบ่ได้ไปก็เพิ่นก็ หากินเองเพิ่น อา
แม่นข้อยบอกเพิ่นแนวนี้แล้วเพิ่นก็เลยตกลง
<laughs>
ซั้นบ่ไหวน้องอยู่ตัวเดียวเด้
แม่นบ่ไหวบ่ไหว
แต่โตเลายังบ่ไหวล่ะ
คือ คือเรือนตู้โจยก็คือกันที่ว่าบ่แสนรับก็บ่ได้ว่าเลี้ยงข้าวเพิ่นเดะ แต่ว่าเราบัด
อืม
มันบัดเราบัดไปตลอดนะมันก็เลยได้ซื้อไปซุมื้อถ้าคือมื้อใดบ่ไปเพิ่นก็หากินเองเพิ่น
บ้าน คือบ้าน
หั้นน่ะ
คือบ้านตู้โจยบัดใครแน่มันใกล้เนาะคือบ้านอาเบยบัดจากทางยางเข้าไปตั้งโลดแหล้วชั่วโมงหนึ่ง
อืม มันต่อไปอีก มันต่อไปอีกเด้
ชั่วโมงหนึ่งบ่แสนนี่
เออ
คันยามฝนซี้นะ
ประมาณ 30เคยได้ยินบ่พอว่าจากหน้าทางไปเข้าไปข้างในเลยน่ะทางใหญ่น่ะ 30แล้วว่ะ
30 หลักบ่ 30หลักนะ
30หลักแล้วว่ะ
บัดนี้เราขี่รถใหญ่มันบ่คือขี่รถจักรแล้วบัดนี้คือเจ้าเห็นแล้ว
อ๋อ แม่น
อูบเอา <laughs>
นั่นแหละข้ อยยอมแต่แนวเดียวนั่นแหละข้อยทางน่ะป๊ามันก็ผลึกอีหลีทางน่ะ
แม่น
ทางมันแบบโหดโพดอะนะ ฝนตกที่แฮ่งบ่เว้าแหล้วฝนตกว่าซี้ อา
แม่นๆๆทางพุ่นก็ได้
โอ้
พู้นแหละรอคอยไป
ก็พู้นแหล้วซะเรื่องเรือนน้องอาเบยก็จั่งใดก็ถ้าฮอดขั้นตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็
โดยโดย
ดโครงเฮ็ดหยังแล้วข้อยจั่งสิเข้าไปเบิ่งนำบัดนี้หั้นนะเพราะว่าสังกะสีข้อยก็เป็นผู้เคยแจ้งไว้เพิ่นแล้วว่า
โดย โด ยโดย โดยโดยโดย
งบสังกะสีน่ะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเสนอมาแล้วว่า
โดย
อยากช่วยเรื่องงบสังกะสีเรือนน้องอาเบยหั้นนะ
โดยโดย โดยดีแล้วเนาะ
ใน ฮอดขั้นตอนนั้นก่อนแล้วจั่งสิไปเบิ่งนำเด้อ
โดย <laughs> โดยก็จะค่อยไปนำกันอยู่ได้เดียวมาทางนี้คือเป็นตาม่วนแท้ว่าไปนำอีกก่อนนะว่า <laughs> โดยโดย
<laughs> เออมาเบิ่งก็ได้ติ มาได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมาหลายคนแฮ่งดีมาช่วยกันนี่แหละ
โดย ทางพี่มันก็ใกล้เด้เนาะทางมันสบายอีกเด้มาพี่
อา โดย <laughs> โอ้ยมาก็จอดรถอยู่นี่เบิดมื้อบ่เปลืองน้ำมันปานใด <laughs>
<laughs>
บ่คือแล้วเราไปพุ่นน่ะเติมมื้อหนึ่ง300,000นี่ เอาบ่อยู่
500,000
ป๊ออันนี้เติม 200,000แล้วก็มาขับมาจอดไว้นี่แล้วก็เออใครแน่หน่อยหนึ่งว่า
ไปเติม 500,000 ว่าซั้น มื้ออื่นมาอีก <laughs>
พอหายใจม่อนได้คันแบบนี้ว่ะ <laughs>
พูดแล้วข่อยก็ให้มันแห้งก่อนสิไปมื้อใดมันแดดก่อน
อ๋อ คันเฮาไปชอกๆแชกๆน่ะโอ้แฮ่งเบิดหลายละบัดล่ะ เออโอ้พี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดได้แนวมัน
เนาะ
ย่างไปมันเมื่อยบัดนี้ ถ้ามันใกล้ก็พอขี่ไปอยู่รถจักรมันไกล
<laughs> โดย <laughs> เอาซะเด้อสะบุญขอบใจหลายๆเนาะ
โดยโดยอะ
ผู้ใดจังใดก็จังถ้าเบิ่งนำกันบัดฮอดเฮ็ดพุงเฮ็ดโครงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
จังสิขึ้นไปอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
โตเนาะ เป็นจั่งใดบ่จิตเข้าไป
นอนสงแงบอยู่
โอ้ยข้อยปลุกตั้ง โดนหนึ่ง
ดูกินนี่ แล้วนี่
มาแนวนี้ต้อง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ขอตัวล่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพิ่นก็ยัง เจ็บหัวอยู่ว่าซั่นกินยาแล้วก็ง่วงนอนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะที่หลักๆก็กินยาง่วงนอนเพิ่นน่ะ กินแล้วก็มันง่วงอะนะแบบว่าเรานั่งมันจะ ซึมๆถ้าเรากินยาครับพี่น้องเอ้ย มีแต่รอติดตามอาการเพิ่นไปเนาะเพราะว่าเราก็ได้ซื้อยามาให้เพิ่นกินแล้วก็กับเพิ่นก็ เพราะว่า ก็บ่ได้เจ็บแรงปานใดแล้วอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ติดตามอาการเพิ่นไปเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย